สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า ยายนุ้ยหัวล้านออกมานาพี่น้อง ยายนุ้ยสิพาไป เลาะ เลาะหาเก็บอีหยังพี่น้อง ไปหาเลาะมัน เก็บมะกอกไปเบิ่งพี่น้องสิได้มะกอก พอได้ใส่แก้วใส่ตำส้มบ่ เพิ่นไถเพิ่นนั่น เกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้อง ลงยางทั้ง พี่เด้อ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเด้อทงเนี่ยพี่น้อง ทงหญ้าหลายๆแล้วเนี่ย ไปจ้าไปเก็บมะกอกนำกัน บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิละ แดดก็ฮ้อนเติบอยู่ดอก คันว่าหนาวก็บ่ทันหนาวดอกพี่น้องก็ฮ้อนอยู่ อากาศก็ฮ้อนอยู่ ผุนต้นมะกอกกับพี่น้องพุ่น เดี๋ยวหนูจะไปเก็บมะกอก ไปจ้าเนาะไปนำกัน อึบขึ้นกระแท ขึ้นกระแทนา สั่นนี่เด้อจ้าขอโทษขออภัยเด้อ ไปจ้าไปเบิ่งต้นมะกอก จ้า ฮอดต้นมะกอกแล้วพี่น้อง เอามาหาว่ามีหน่วยหล่นบ่เนาะจ้า มีหล่นอยู่แต่ว่าหล่นตั้งแต่จากมือหรือบุเนี่ย อ่ะพี่น้อง เน่าแล้ว โอ้ยมีอยู่พี่น้องมีอยู่ พอได้ไปใส่ป่นใส่แก้วเนาะจ้าเนาะ มะกอกจ้ามะกอก โอ้ยเขาผู้ใดมาเหยียบเนาะ <laughs> มาเก็บมะกอกนำกันเด้อจ้า เอาไว้เถอะ ไปใส่ป่นใส่แก้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันคือสิรวดหลายมือแล้ว นี่จ้ามะกอก ได้จากหน่วยพี่น้อง เขาจะด้วยจากหน่วยได้จากหน่วยกัน มะกอกทั้งต้นดกดกจ้า ก็สิสงสัยว่าสิมีคนมาเก็บแล้วล่ะเนาะพี่น้อง คือบ่เห็นอีกล่ะ เห็นแต่น้อยล้นแต่หลายมือแล้วหาบ่เห็นได้เลยพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาเก็บแล้วล่ะจ้า มันต้นหมักไง ต้นมะกอกต้นมะกอก มองเห็ดปวกออกแล้วเนี่ยพี่น้อง มองเห็ดปวกออกโอ้ยหอมลายประกอบพี่น้องเอ้ย มาเอาไปใส่ป่นใส่แก้วได้จ้า เดี๋ยวหนูย่างหาก่อน อึ๊บ โอ้นี่เด้หล่น ใหม่นะพี่น้อง หล่นใหม่ๆ มาเอาไปใส่ตำสมเด้อพี่น้องเด้อยายหนุ่ยพาเลาะ หาเก็บบักกอก อืม ผู้ใดเหยียบ คือสิได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้สี่หาหน่วยได้สี่นั่นได้หาหน่วยพี่น้อง ได้หาหมาก ได้หาหมาก อยู่ตรงต้นดกดกพี่น้อง แต่ว่ามันหักบ่ทันได้สุกเบิดเนาะจ้า บรรยากาศทุ่งนานาแล้ง พุ่น นาน้องเตยนะจ้ะเนาะนาขมอด นี่หนุ่ยย่างมาแต่พุ่นละพี่น้องกว่าไกลๆพอย่างมาหาบักกอก พี่น้องต้นบักกอก หน่วยหน่วยดกอยู่แต่ว่า เอามาประทันเพื่อนนะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ย่างกลับเฮาบัดเนี่ย ได้อยู่หาหน่วย ถุงบักใหญ่ไม้ย่างดี ว่ามันสิได้หลายเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเพิ่นเก็บก้อนเฮาแล้วไปจ้ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวหน่วยย่างมา ใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย หาน้องเตย อันอันที่เพิ่นตัดหญ้านั่นเพิ่นก็เกี่ยวปนหญ้าไปจังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ย <laughs> อาจารย์เนาะ เพิ่นเกี่ยวไปหมดแล้ว บรรยากาศทุ่งนา ได้บักกอกไปใส่ป่น ใส่ป่นใส่แก้ว กับพนักน้องเตยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเงียบๆเป็นแรงๆเนาะพี่น้องเนาะหน้านี้ก็ได้ มาแล้ว รถคู่ใจยายหน่อยก็ได้ นี่จ้ะร้านกาแฟน้องเตย ร้านกาแฟยังเปิดอยู่เด้อจ้าเด้อ เลยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำแน่จ้า บักกอกเขาก็ได้หาหน่วยพี่น้อง ก็ได้ใส่ป่นใส่แก้ว บรรยากาศหนาแรงพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านน้ำแน่จ้าเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านน้ำแน่ ยายนุ้ยก็มาออกมานะ มากินกาแฟน้ำน้องเตยนี่แหละพี่น้อง มื้อใดก็ได้ อยู่นี่ละเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่กันมื้อละนิดละหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรยายนุ้ยพาเลาะหาเก็บบักกอกพี่น้องได้หาหน่วยจ้า ให้เพื่อนมาเก็บไปก่อนว่าสั่นน้องเตยว่าเห็นเห็นเพื่อนมาเก็บอยู่มื้อเช้าสั่น สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้าสวัสดีจ้า หอมจ้าบักกอกหอมหอมเอาไปใส่ป่นใส่แก้วใส่ตำส้มเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า